สวัสดีค่ะ นี่ minipanda นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานพอสมควร ก็วันนี้ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้จะมาทำอะไร หลังจากผ่านไปอีกหนึ่งปีนะคะ Best of สองพันสิบเอ็ด ค่ะ มันคืออะไร มันก็คือปีที่แล้วนี่ประทับใจอะไรมากที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ขอเรียงลำดับจากการล้างหน้าก่อนเลยนะคะ สเต็ปแรกการล้างหน้านี้เลือกตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ที่นี้ชอบมากๆก็เพราะว่ามันสามารถล้างสิ่งสกปรกออกจากผิวได้ค่อนข้างที่จะหมดจด และนี่จะชอบใช้ตัวนี้คู่กับนี่เลย เป็นตาข่ายนะคะ ในการสร้างวิปเพื่อล้างหน้าของเรา วิปก็คือเหมือนเป็นฟองละเอียดละเอียด ซึ่งเวลาที่เราใช้เราก็คือบีบครีมลงไปแล้วก็ทำการขยี้มันแบบนี้นะคะ ก็จะเกิดวิปฟองขึ้นมา วิปฟองตัวนี้มันจะช่วยให้มือและผิวของเราไม่สัมผัสกันโดยตรง ทำให้แรงเสียดสีต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นขณะที่เรากำลังล้างหน้าเนี่ยลดลงนะคะ ตัวถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของโทนเนอร์ โทนเนอร์ตัวนี้เป็นของ Clinique นะคะ เป็น Clarifying Lotion Twice a Day Exfoliator นะคะ เวลาใช้ก็คือชุบกับสำลีนะคะ แล้วก็เช็ดผิว มันเป็นตัวที่ทำให้สิวเซียนของนี้เนี่ยลดลงใช้ทุกวันเช้าเย็นนะคะ ตอนแรกที่รู้สึกได้มันก็คืออาจจะฉุนกลิ่นแอลกอฮอล์นิดนึง แต่ว่าถามทางคลินิกมาแล้วว่าแอลกอฮอล์ตัวนี้มันเป็นอันตรายต่อผิวหรือเปล่า ทางคลินิกเขายืนยันค่ะว่าตัวนี้เป็นแอลกอฮอล์ที่สามารถใช้ได้กับผิวทำการวิจัยมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวนี้ใช้แล้วนี่รู้สึกว่าสิวเซียนนี้มันลดลงไปมาก เพราะว่ามันช่วยผลักผลักเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปด้วยนะคะ ก็เป็นไอเทมที่เลือกค่ะ ถัดมานะคะเป็นไอเทมนี้ค่ะ Paula's Choice นะคะ ก็จะเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เอ เอช เอ Gel นะคะ กับ สองเปอร์เซ็นต์ บี เอช เอ Gel นะคะ ซึ่งสองตัวนี้นิใช้ประจำทุกวันก็คือตัว บี เอช เอ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนิจะทาในตอนกลางคืน ส่วน แปดเปอร์เซ็นต์ เอ เอช เอ เนี่ยนิจะใช้ในตอนกลางวันนะคะ เจ้าตัว บี เอช เอ เนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้สิวที่อยู่ใต้ผิวหรือหรือที่เขาเรียกว่าสิวอุดตันเนี่ยมันผลักตัวออกมานะคะทำให้เราสามารถกำจัดสิวอุดตันต่างๆเหล่านั้นที่มันจะค้างค้างอยู่ในผิวได้เร็วขึ้น หลังจากที่เราผลักสิวออกมาแล้ว เราก็จะทำการผลัดเซลล์ผิว ให้ไวขึ้น เพราะว่าหลังจากที่เราเป็นสิวเนี่ยมันก็จะทิ้งริ้วรอยต่างๆ แต่ถ้าสมมติว่าผิวของเรามีการผลัดเซลล์ผิวที่ไวขึ้น มันก็จะทำให้แผลเหล่านั้นหายได้เร็วขึ้นเหมือนกันค่ะสำหรับสาวๆที่ผิวมันอาจจะต้องทำใจในส่วนของการผลักสิวนิดนึงนะคะ เพราะว่าสิวที่ขึ้นมาเนี่ยบางคนมันอาจจะเป็นสิวอักเสบ แต่สำหรับนี้เนี่ยนี่เป็นคนผิวที่ค่อนข้างไปไปในทางแห้ง เวลาที่สิวมันถูกผลักออกมา มันจะเป็นสิวแห้งๆหัวแข็งๆที่เราสามารถสะกิดออกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ ตัวถัดมานะคะเป็นในส่วนของครีมบำรุงนะคะ ซึ่งก็จะต้องยกให้เจ้าตัวนี้เลย Clinique นะคะ Moisture Surge เพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่านี้เป็นคนผิวค่อนข้างแห้ง แล้วก็ส่วนตัวเป็นคนที่ดื่มน้ำน้อยมาก ก็จะทำให้ผิวเนี่ยดูแห้งดูกระด้างนะคะ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเติมเต็มน้ำให้กับผิว ซึ่งก็จะให้ความชุ่มชื่นที่ค่อนข้างเยอะพอสมควร นี่เป็นกระปุกที่ห้าแล้วมั้งมันเป็นลูกรักลูก love ทุกๆปีแน่นอนค่ะ มาในส่วนของ cleansing นะคะ cleansing จะมีตัวอยู่สองอัน คือตัวนี้เป็นแบบ liquid นะคะ เป็น Clinique Take the Day Off Makeup Remover for Lids, Lashes and Lips ตัวนี้ก็คือจะเป็นในรูปแบบของน้ำ สามารถทำความสะอาดผิวบริเวณรอบดวงตา พวกมาสคาร่า พวกอายไลเนอร์ อะไรพวกนี้ ทำความสะอาดรอบริมฝีปากได้นะคะ โดยการชุบสำลีแล้วก็เช็ดเบาๆนะคะสำหรับตัวนี้ ส่วนผิวบริเวณผิวหน้านี่จะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็น Clinique นะคะ Take the Day Off Cleansing Balm เป็นเนื้อบาล์มอย่างนี้นะคะ เวลาใช้ก็คือนำมานวดนวดนวดที่ผิว เสร็จแล้วก็ใช้น้ำชโลมนิดนึงเพื่อที่จะนวดต่อไปแล้วมันจะกลายเป็นน้ำนม หลังจากนั้นก็ล้างออกนะคะ มาในส่วนของไอเทมที่สำคัญมากๆนะคะ ในแต่ละวันก็คือครีมกันแดดนั่นเอง ครีมกันแดดที่นี้ใช้ตอนนี้นะคะ ที่ค่อนข้างจะประทับใจก็คือตัวนี้ค่ะ Spectra Band นะคะ เอส ซี Sunscreen นะคะ Sebum Control Gel ซึ่งเนื้อมันจะออกเป็นเจลเจลแบบคล้ายๆซิลิโคน base ไปในตัวนะคะ สิ่งที่นี่ชอบมากๆก็คือกลิ่นค่ะ กลิ่นมันคล้ายๆแป้งเด็กอะค่ะ นี่ค่อนข้างจะชอบกลิ่นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยค่อนข้างจะเบา เบาแล้วก็ไม่มีสี เพราะฉะนั้นเป็นครีมกันแดดที่ใช้หลังจากเมคอัพได้ด้วย ในระหว่างวันเนี่ยถ้าสมมติว่าต้องเติมครีมกันแดดเนี่ย เราก็สามารถทาเจ้าตัวเนี้ยทับเมคอัพของเราไปได้เลยนะคะ ก็เป็นไอเทมที่มาในส่วนของเมคอัพกันบ้างนะคะ ขอเริ่มที่เบาๆก่อนละกันเป็นตัวแรกในการที่เราจะลงเมคอัพนะคะ ก็คือ บี บี ครีม บี บี ครีมเนี่ยนี้จะใช้ในวันที่ค่อนข้างจะแต่งหน้าเบาๆ ตัวที่ประทับใจนะคะสำหรับ บี บี ครีมก็คือตัวแรกก็เป็นตัวนี้ Maybelline Clear Smooth eight in one Screen นะคะ Transformer ซึ่งตัวเนี้ยนี่ก็ได้มาแล้วนี่รู้สึกว่าเออใช้แล้วรู้สึกว่ามันทำให้ผิวดูฉ่ำนิดๆ ไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่หมองระหว่างวันนะคะ ซึ่งอันนี้อาจจะแล้วแต่ผิวของคน เพราะว่าบางคนก็บอกว่า เขาใช้แล้วอาจจะหมองอาจจะเป็นคราบ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งได้มาไม่นานนี้เอง แต่ว่าขอให้มันมาเป็นใน Best of สองพันสิบเอ็ด ด้วยนะคะ ก็คือ ตัวนี้ค่ะ แบรนด์น้องใหม่ ชื่อว่า Bisous Bisous นะคะ ตัวนี้เป็นคอลเลกชันแรกที่นำเข้าในไทยก็คือ Love Blossom นะคะ ตัวนี้เป็น Love Blossom Brightening บี บี ตัวนี้นี่ใช้แล้วนี่รู้สึกว่า ระดับการปกปิดเนี่ยใช้ได้เลย ปกปิดได้ดีเลิศมากสำหรับ บี บี นะคะ คือนี่ไม่เคยเจอ บี บี ที่ปกปิดได้ดีขนาดนี้ เนื้อก็ละเอียดแล้วก็มันจะดูฉ่ำนิดๆแบบสาวเกาหลีอย่างที่ฮิตๆกันนะคะ และไม่เหมาะ มาในส่วนของวันที่ต้องการเมคอัพหนักๆบ้าง คิดว่าสาวๆน่าจะเดาออกนะคะสำหรับรองพื้นที่นี้ปลาบปลื้มมากๆ Lancôme Teint Miracle นะคะ มันจะมีรุ่นใหม่ออกมาใหม่กว่านี้ก็คือ Magi Miracle นะคะ แต่ว่าตัว Magi เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะกับสาวผิวมัน แต่ตัว Teint Miracle เนี่ยจะเหมาะกับสาวผิวแห้งเหมือนนี้นะคะ ก็ตัวนี้นี่จะใช้บ่อยมาก เพราะว่าระดับการปกปิดดีมาก ไม่หมอง ไม่เป็นคราบ เวลาทาเนี่ยมันเข้ากับสีผิวของนี้มากๆเลยนะคะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ประทับใจ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่นี้เคยลงไว้ใน Facebook นะคะ ว่ามันเป็นตัวตายตัวแทนของเจ้าตัว Lancôme Teint Miracle ของนี้ได้เลย ก็คือตัวนี้นะคะ NARS Sheer Glow ค่ะ คล้ายของ Lancôme ทุกประการเลย คือระดับการปกปิดดี ไม่หมองไม่เป็นคราบระหว่างวัน แต่ตัวนี้จะค่อนข้างดู sheer มากกว่า ก็คือมีความฉ่ำมากกว่าเจ้าตัว Teint Miracle นะคะ แต่ว่าก็เป็นอีกไอเทมหนึ่งที่ที่นี้ ชอบมาก มาในส่วนของแป้งนะคะ ขอเริ่มที่แป้งฝุ่นก่อนละกัน เลือกเจ้าตัวนี้ค่ะ ซุกุนะคะ ซึ่งนี้มีอยู่สองตลับก็จะเป็นเอ่อ Loose Powder Natural นะคะ กับ Loose Powder Deep นะคะ ตัว Deep เนี่ยสีจะเข้มกว่าตัว Natural นะคะ Natural นี่ก็คือจะทาที่ผิวทั้งหมดนะคะ แต่ตัว Deep เนี่ยตอนที่ไปซื้อทาง บี เอ เขาบอกว่าตัวนี้ มันจะทำให้ผิวของเราหรือหน้าของเราเนี่ยมันดูมีมีมิติขึ้น ซึ่งนี่ถามเขาแล้วว่าใช้เฉพาะในการแบบเหมือนคล้ายๆ shading หรือเปล่า เขาบอกไม่ใช่นะคะ ก็คือทา ทั้งผิวเลย ซึ่งมันจะทำเอฟเฟกต์ กระทบกับแสงทำให้ผิวของเราเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าส่วนที่ควรจะบุ๋มก็คือบุ๋ม ส่วนที่ตกกระทบแสงก็คือจะเด้งขึ้นมานะคะ ก็คือทาก่อน ก็มีก็จะทาตัว Deep ก่อนตัว Natural นะคะ ตามทีหลัง ซึ่งเป็นแป้งฝุ่นที่ใช้บ่อยที่สุดนะคะ ส่วนแป้งที่ใช้เติมระหว่างวันนะคะ หรือวันไหนที่ต้องการความกริบ นี่ก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ Chanel Matte Lumiere Extreme นะคะ เป็นแป้งที่มีระดับการปกปิดปานกลางนะคะ แล้วก็เนื้อละเอียดมาก ปกปิดริ้วรอย หลังจากที่ลงพวกรองพื้นลงอะไรพวกอะไรไปแล้ว แล้วมันมันปกปิดไประดับหนึ่งแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยปกปิดไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ไม่เป็นคราบอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นลูกรักเลย